สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงนำชมนิทรรศการชุดไทย Through the Ages Weaving History Craft and Identity ณ กรุงลอนดอนสหราชอาณาจักรโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
วันที่ 14 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 เวลา 15:40 น.ตามเวลาท้องถิ่นของกรุงลอนดอนสหราชอาณาจักร ซึ่งช้ากว่าเวลาประเทศไทย
The team decided to go back
6 ชั่วโมง หลังจากสมเด็จ
in history for inspiration.
พระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงแสดงปาฐกถาเรื่องวิวัฒนาการของชุดไทยและงานหัตถศิลป์ผ้าไทยภายในงานนิทรรศการผ้าไทย
Wearing very nice but and different in form
ณ ห้องมิตราสมาคม
fabric being used.
อาคารที่ทำการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงลอนดอนแล้วทรงนำผู้เข้าร่วมงานชมนิทรรศการชุดไทย Through the Ages Weaving History Craft and Identity ซึ่งพระราชทานพระอนุญาตให้เชิญฉลองพระองค์ 13 องค์ที่จัดเก็บณพิพิธภัณฑ์ผ้าในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถมาจัดแสดงประกอบด้วยฉลองพระองค์ชุดไทยพระราชนิยม 8 องค์จัดแสดงณห้องศรีอยุธยาได้แก่ฉลองพระองค์ชุดไทยเรือนต้นทรงในการเสด็จไปทรงบำเพ็ญพระกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ 8 มกราคม 2566 เมื่อวันที่ 7 มกราคม 2566 ฉลองพระองค์ชุดไทยจิตรลดาทรงในการเสด็จไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในวันอาสาฬหบูชาณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามเมื่อวันที่ 16 กรกฎาคม 2562 ฉลองพระองค์ชุดไทยอมรินทร์ทรงในการเสด็จไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลวันปิยมหาราชเมื่อวันที่ 23 ตุลาคม 2562 ฉลองพระองค์ชุดไทยบรมพิมานทรงในโอกาสโดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงรับพระประมุขประธานาธิบดีนายกรัฐมนตรีและผู้แทนประเทศซึ่งเป็นผู้นำเขตเศรษฐกิจและแขกพิเศษในโอกาสที่เสด็จพระราชดำเนินและเดินทางมาประเทศไทยเพื่อเข้าร่วมการประชุมเอเปกครั้งที่ 29 ณ พระที่นั่งจักรีมหาปราสาทพระบรมมหาราชวังเมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน 2565 ฉลองพระองค์ชุดไทยจักรีประยุกต์ทรงในโอกาสทอดพระเนตรการแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์ตอนพระจักราวตารณหอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยเมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายน 2567 ฉลองพระองค์ชุดไทยดุสิตทรงในโอกาสพระราชทานพระอนุญาตให้ทีมงานโวกประเทศไทยฉายพระรูปเพื่อนำไปตีพิมพ์เป็นแฟชั่นเซ็ตภายใต้ชื่อ In Royal Fashion เมื่อเดือนมิถุนายน 2562 ฉลองพระองค์ชุดไทยศิวาลัยทรงในการพระราชพิธีเสด็จพระราชดำเนินเลียบพระนครโดยขบวนพยุหยาตราทางชลมารคเนื่องในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช 2562 เมื่อวันที่ 12 ธันวาคม 2562 และฉลองพระองค์ชุดไทยจักรพรรดิทรงในการเสด็จแทนพระองค์ไปทรงร่วมพระราชพิธีอภิเษกสมรสระหว่างเจ้าชายอัลแบร์ที่2แห่งราชรัฐโมนาโกกับนางสาวชาลีนวิสต็อกเมื่อวันที่ 2 กรกฎาคม 2554 พร้อมกันนี้ได้จัดแสดงผ้ายกลวดลายโบราณและร่วมสมัยอาทิผ้ายกลายเกล็ดพิมเสนลายพุ่มลายดอกลอยและลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณวรี จากนั้นทรงนำชมฉลองพระองค์ชุดสากล 5 องค์จัดแสดงณห้องสุโขทัยได้แก่ฉลองพระองค์ผ้าชาวไทยภูเขาเผ่ามงตัดต่อลายบนผ้าไหมเปลือกสีขาวนวลทรงในโอกาสทรงเป็นประธานตัดสินการประกวดผ้าลายพระราชทานผ้าลายขิดนารีรัตนราชกัญญารอบตัดสินระดับประเทศณหอประชุมกองทัพเรือเมื่อวันที่ 31 ตุลาคม 2565 ฉลองพระองค์ผ้าไหมมัดหมี่ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีประดับด้วยลูกไม้ทรงในโอกาสทรงเป็นประธานในโครงการเทศกาลไหมไทย 2565 ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เมื่อวันที่ 17 ธันวาคม 2565 ฉลองพระองค์ผ้าไหมมัดหมี่ปักประดับลูกไม้และลูกปัดทรงในโอกาสทรงเป็นประธานงานเปิดตัวหนังสือแนวโน้มและทิศทางผ้าไทยและการออกแบบเครื่องแต่งกายด้วยผ้าไทยและทรงเสวนาวิชาการในหัวข้อการส่งเสริมและพัฒนาภาพลักษณ์ผ้าไทยสู่สากลณศูนย์การค้าไอคอนสยามเมื่อวันที่ 12 ธันวาคม 2563 ฉลองพระองค์ผ้าไหมมัดหมี่ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีเทคนิคไหมแต้มหมี่ซึ่งเป็นผลงานชนะเลิศเหรียญทองจากการประกวดประเภทผ้าเทคนิคสร้างสรรค์โดยนางสาวสุชาดาวิมลรัตนกิจกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผ้าไหมมัดหมี่บ้านหัวฝายจังหวัดขอนแก่น และฉลองพระองค์ผ้าไหมมัดหมี่ลายขิดนารีรัตนราชกัญญาปักลูกปัดทรงในโอกาสเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเปิดนิทรรศการสิริราชภัตราบรมราชินีนาถณพิพิธภัณฑ์ผ้าในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายน 2565 พร้อมกันนี้ได้จัดแสดงผ้าลายพระราชทานจากการประกวดในโครงการผ้าไทยใส่ให้สนุกรวมทั้งการจัดแสดงชุดของแบรนด์ไทยที่นำผ้าไทยมาตัดเย็บเป็นแฟชั่นร่วมสมัยประกอบด้วยแบรนด์สิริวัณณวรี นำเสนอชุดราตรีผ้าไหมมัดหมี่ทอมือ ลวดลายกราฟิก จับคู่กับเฉดสีเทาไล่ระดับ เติมมิติและความหรูหราด้วยงานปัก ที่นำลายผ้าไทยมาสร้างสรรค์ใหม่ด้วยคริสตัลสีเข้ม รวมทั้งชุดราตรีทรงเกาะอก ผ้าไหมมัดหมี่สีน้ำตาลย้อมแบบไทยดำ ตกแต่งด้วยลูกปัดและลูกไม้ แบรนด์อาซาว่านำเสนอเสื้อเชิ้ตแขนยาวผ้าไหม ใส่กระโปรงยาวผ้าไหมยกดอก และชุดกระโปรงสั้นเกาะอกสั้นผ้าไหมยกดอก ตกแต่งแคปหลัง โดยนายอดุลมูลชาติ กลุ่มไหมสมเด็จ จังหวัดกาฬสินธุ์ ปักลูกปัดและเลื่อมทั้งชิ้น แบรนด์วาทิตอิทธินำเสนอชุดกระโปรงยาวเกาะอกทรงตรงผ้าไหมยกดอก จากกลุ่มทอผ้าลายมงคลมนตราธิการแบรนด์ ตกแต่งผ้าไหมออร์แกนซ่ารูปดอกไม้ และแบรนด์ไชโกเลเบลนำเสนอชุดกระโปรงยาวเข้ารูปไหล่เบี่ยง ผ้าไหมมัดหมี่ทอมือจับจีบ โดยนักออกแบบรุ่นใหม่ นายทวีศักดิ์จตุวรรณ ประเทศไทยได้ประกาศขึ้นบัญชีชุดไทยพระราชนิยมเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมระดับชาติ ในราชกิจจานุเบกษา เมื่อวันที่ 29 มกราคม 2567 และคณะรัฐมนตรีได้มีมติเมื่อวันที่ 26 มีนาคม 2567 เห็นชอบเสนอรายการชุดไทย ความรู้ งานช่างฝีมือ และแนวปฏิบัติการแต่งกายชุดไทยประจำชาติ เป็นตัวแทนมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติ ต่อองค์การการศึกษา วิทยาศาสตร์ และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือยูเนสโกด้วย นิทรรศการผ้าไทย ชุดไทย Through the Ages Weaving History Craft and Identity จะจัดจนถึงวันที่ 18 พฤษภาคมนี้ โดยสถาบันส่งเสริมศิลปะหัตถกรรมไทย องค์การมหาชน ได้จัดสาธิตงานหัตถศิลป์ไทย อาทิ เบญจรงค์ร่วมสมัย ที่ผสมผสานลวดลายภาคใต้ จักสานย่านลิเภา ทั้งแบบดั้งเดิมและแบบร่วมสมัย เป็นเครื่องใช้และเครื่องประดับอันประณีต โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน